เต็มเลยของพี่ติวอะ
ได้เวลา เล่นการ์ด เอาตัวแรกลงเลย ผมแพ้ครับ แต่ผมต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ออก
ขอเปลี่ยนได้ปะ
ได้ไงอ่ะ
ขอเปลี่ยนในตัวนี้ได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมอะ อยากเปลี่ยนบ้างว่ะ นะ
เปลี่ยนได้แค่ตัวคุณ
ตัวคุณเหรอ
ผมได้ ผมได้คืนครับ
ตัวคุณแบบ
ตอนนี้ผม ไปเลย
เอาไปก็เอาไปดิ
ผมชนะ ตายแน่
โอ้ตัวกระจอกเกิน
ผมเอาตัวเทพลงเลยนะครับ สิ
มาเรื่อยๆเลยอ่ะ
ประเด็นอย่าเพิ่งรีบดิ
นี่
คนอื่นลงไม่ทันโอ๊ต
นี่ เฮ้ย
เอากัน
เท่ากันเหรอ
อืม ร้อยแปดสิบของโอ๊ตร้อยแปดสิบ
ดีนะที่เป็นตัวอะไรหนึ่งตัว
เสร็จ
ไปเลย
เสร็จ โจร
โอ้โหทำไมพี่ติวการ์ดเยอะขนาดเนี้ย
ก็รู้รู้กันอยู่ กินคนอื่นมาได้อะ
อ๋อ ไอเวทมาแล้ว
มาเริ่ม
เออ
เออ เสร็จกู
ไอเวทมึงเอาอะไรมาด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โห
อัมเบลเลอร์
บ๊อบอีกแคนบลเลอร์
ใครคน
อุ้ย
ไปกันแล้วเหรอ
ไปเร็วดิเล่นการ์ดต่อ
เวทเวท
ไป
อินหรือพาคิริว
พี่เกดไปไหน
อันเบลเลอร์เลย
ฮะ
เบส กี่คนถึงจะหมดแล้วนะ ฮะ
นี่ตั้งกล้องไว้ท่านี้ก็ได้
ลูกที่เฟิร์น
จะได้เล่นถนัดถนัด
สิ่งเอาของย่านมา
ถ่ายไปเรื่อยๆนะ
โอ้โห
อุ้ยเอาตัวโหดๆมั่งดิ เอาให้เออเอาตัวโหดๆมั่งดิ ไม่มีตัวโหดๆเลยอ่ะพี่ติวได้สองแต้มละ จริงปะ
สองแต้ม
เอาในศูนย์อยู่เลย
เหรอ
ใช่วันนั้นเราได้หนึ่งแต้มเฉย จริงไหม โอชนะทุกคนเลยวันนั้นอะ โอเจ๋งไหม
เพลงนี้ไม่เข้าอ่ะไม่ชอบเพลงนี้ว่ะ
กูเพียกลายเพียนดัดกลัน
ไม่ชอบเลย
ชอบเพลงนี้
กูใช้งามมาสุนนอนกู เราคำว่าของตัวกู เป็นบุกสักลุกแต่แขกแหลกมันไม่กักต๊อก
หมอกูไป กายกูจะนอนไอ้ควาย ไม่ไม่สบายต้องรีบกินยาซันนะเดี๋ยวตาย นะกูไม่บายมาดิดก็ไปหาไม่ได้ ไม่ว่าไอ้ชายขอโทษนะนายไปหายมาโดนตีกูตายอ่ะ
อืม
อืม
อืมอืม
เจ้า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  ที่ไปโหลดคลิปช่องวิดีโอมาตอนไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยได้กี่กระแม็ก
ฉันโหลดเองแหละ
พี่เต๋ว่าได้กี่กระแม็ก
รู้
ได้กี่กระแม็กเฉย
สาม เขาได้กี่แกแม็กวะ
ใช่
สี่ตัวแล้วใช่ไหมกี่ตัวแล้ว
สี่
สี่
ห้าหก
ต่อ
เฮ้ย
ฮะ
อุ้ย
อ่ะผมให้ดูเลย
พี่ติ๋ว
จะกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ว่าผมมีตัวอะไรบ้าง
ดูดิ
โอ๊ตพี่มีพี่ให้ดูเลยพี่มีตัวอะไรบ้าง
ตัวอะไร อือหืออือหืออู้
ยังแสบอยู่เลย
สองตัวเลยอ่ะ พี่ติวดูของโอดิโคตรจอกอ่ะ
ตุยและเย่แน่นอนโอ๊ตอ่ะ
ฉันชอบฟังเพลงนี้
ก็มา ไม่มีใครโหดเท่าผมหรอก
เนี่ยโอกีกับแม็กกีกับแม็กโอซ่อนไว้ข้างใต้หมดแล้ว กีกับแม็กอะซ่อนไว้ข้างใต้
เพลงมันหวานมากเลย
ฮัทก็ปูบ๊ายบายมาดิก็ไปหาไม่ได้
มา มา
มาไม่หาไม่ใช่ขอโทษทำไม เอาเพลงนี้ก็ได้
กูจะเอาตัวนั้นคืน
ด้วย
ดีกว่า
เอาสิ เว้ยไม่เอาดีกว่าเปลี่ยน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  นี่ไม่เอาดีกว่า
แล้วก็อันนี้
โอ้โหเอาไปเลย
<laughs> ตัวโหดโอ๊ตมาแล้ว
เนี่ย อันนี้ของพี่ติ๋วใช่ปะ เอาไปเว้ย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 
ไม่ทันแล้วตุยเย่แล้ว
เอาไปเลยเออเดี๋ยวก่อนนะ
จิกจิกเกมเล็กเกมเล็กเกมเล็ก
สองแต้มแล้วนะพี่
Skibidi dum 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 yes yes skibidi dum dum deep deep
ติ๋วอะ เอาดิ อันนี้กูตัว ตัวแรงแต่แรงอยู่ตัวเนี้ย
พาม เสร็จกู เสร็จผมแล้วครับ
มีหนึ่งมีหนึ่งร้อยเป๊ะๆด้วย
เสร็จ
ทำอะไร
ใครตดวะ
เต็มเต็มหน้ากูเลย
มาเลย
เออ
เอ้ย
แน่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 แนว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 
อะไร เล่นการ์ดกันอยู่
โตไว จำพี่ได้ไหมชื่ออะไร
พี่สัน
เหรอ
ได้
โตไวว่ะ โตไวเกิน
พี่ติวมาหนึ่ง
โตเท่าพี่เลยนะเห็นปะเห็นข้าเหรอโอ้โหดูดิ ข้าก็เท่ากันเลย
เฮ้ยได้สับไปละได้สับไป หนึ่งสองสาม
เฮ้ยนี่มันคลิปพี่นี่
ปุ่มลบมันอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยได้ตัวเดิม
เดี๋ยว ในเมื่อจะลบมันไม่ได้
พี่ติว พี่ติว
พี่ติวตัวหอยพี่ติวมากับเอิร์ธ พี่ติวตัวตัวหอยของพี่ติวมากับเอิร์ธ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาดิพี่ติวได้ตกกระจอกเต็มเลย
คุ
มาดิ
เออ มันช่างเจ็บปวดรวดร้าว
เออมีสองตัวนะอันเนี้ยเออมีสองตัวนะ
เกมโรงเรียน
กินไปเรื่อยๆเลยเหรอ มีตัวไหนสู้ได้แล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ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  happy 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 ได้คืนมาแล้ว
ไม่เจอ
happy อะไรกัน
เอายี่สามร้อย
อ้าวต้องเอาคืนมาให้ได้ ตกกำจัดตกกระจอกก่อน กระจอกตกกระจอก
ปิดเกมเหอะพี่เหลือใบเดียวเนี่ยปิดเกมไปเลย
ทำไมอะ
ไม่ต้องเอาตัวกระจอกหรอกปิดเกมพี่ไปเลย โอ้ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้มาปิดเกมพี่เลยดีกว่า
ตัวไหน
เนี่ยเอาตัวนี้มาปิดเกมพี่เลยดีกว่า
ตัวนี้นะ
เออปิดปิดไปเลย
อุ้ยอุ้ย
แค่นั้นพี่แพ้จบ
ได้หนึ่งแต้มแล้วนะ
บริบูรณ์นะคะฟู
เอาได้หนึ่งแต้มแล้วนะ
อืม
อะไรดีกว่าเนี่ย
จบ พอก่อน พอก่อน
ทำไมพออ่ะอยากเล่นดี
ไอติม ไอติม เอาของมาอีกแล้วเกลียดว่ะ
วันนั้น
โอ๊ตเบียว โอ๊ตไปเอามาดิ
ออมสินไม่ต้องก็ได้